สวัสดีค่ะ FC ผู้น่ารัก วันนี้ต้มยำไก่แวะมาทานด้วยกันนะคะ อยู่แดนไกลอยู่ใกล้ อยู่ประเทศนอกอยู่ เพื่อนบ้านประเทศไทย รักษาสุขภาพด้วยกันนะคะ อยู่กรุงเทพนี่ก็ทรมานมากค่ะ FC ผู้น่ารัก บาดผวา ออกไปไหนก็กลัว ฉีดแอลกอฮอล์ทั้งวัน ล้างมือ น่ากลัวมากๆ อยากกลับบ้านก็กลับไม่ได้ ต้องทนอยู่ ทนต่อไปนะคะ เห็นใจบุญส่งคนยโสด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บุญส่งคนยโสด้วยนะคะ สู้กับสิ่งที่มองไม่เห็น สู้สู้ต่อไปนะคะ ทุกท่านผู้น่ารัก ทานร้อนๆจะได้ชุ่มคอ เครียดจนปวดเป็นกระเพาะนะคะ ตอนนี้ ต้องใส่แมส2ชั้น ใจอยากใส่ทั้งเวลานอนด้วย แต่หายใจไม่ออกนะคะ ไก่สุกแล้วก็จะมาใส่ใบกะเพรานะคะ กับต้นหอมผักชีนะคะ เราก็เตรียมใบกะเพราแล้วนะคะ แต่ไม่ได้ใส่หมดนะคะ จะผัดอยู่ค่ะ ก็เตรียมหอมไว้แล้วนะคะ จะเอาลงหม้อค่ะ ค่ะ ก็เอาใส่หม้อแล้วนะคะ ใบกะเพรากับต้นหอมผักชีใส่มะขาม มะขามเปียก ใบมะขามอ่อนไม่ได้ไปเก็บรีบ แวะมาทานด้วยกันค่ะ แวะมาบ้านบุญส่งคนยโสด้วยนะคะ จะปิดแล้วนะคะ ก็จะขอ จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ